เดี๋ยวนะ ม้วนให้ ม้วนผ้านะครับเป็นรูปใบขัดอย่างนี้นะครับผม ให้จับง่ายๆนะครับ อ่า แต้มได้เลยครับทายทั่วครับ แต้มให้ทั่วก่อนเลย ขัดนะครับขัดได้เลยขัดเป็นรูปวงกลมก้นหอยครับ ขัดคืนสภาพได้เลย เราก็จะเพิ่มความเงานะครับด้วยนะครับเซรามิกนะครับ coating ทาได้เลยครับทาทั่ว เมื่อขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้านะครับ นะครับผ้าแห้งสะอาดนะครับ เช็ดนะครับเช็ดซ้ำนะครับลูบเบาๆนะครับเห็นไหมครับมันจะเงามากับผ้าเราเลยเห็นไหมครับ เงามาแบบนี้เลยลูบไปทางไหนเงาทางนั้นครับ ถ้าเราลูบไปปุ๊บมันจะเงาไปด้วยเลยขั้นตอนเดียว นะครับ ยิ่งลูบยิ่งเงาครับยิ่งลูบยิ่งฉ่ำครับ อ่ายิ่งลูบยิ่งเงายิ่งลูบยิ่งฉ่ำ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าทีนี้เรามาดูนะครับผม ระหว่างขัดกับไม่ขัดนะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับ
แป๊บนึง ช้าๆนะ โอเค
โอเคนะครับดูนะครับผมดูนะครับความฉ่ำนะครับผม สะท้อนเงาขึ้นมาเหมือนรถเปียกน้ำเลยนะครับ
นิ้วออก
อ่าได้อย่างนี้เลยครับผมได้อย่างนี้เลย เห็นไหมครับความเงาความฉ่ำที่ต่างกัน อย่างในกรณีนี้นะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับผมคือเม็ดน้ำจะเป็นแพน้ำใช่ไหมครับแล้วก็การไหลของน้ำเนี่ยมันจะไม่มีเห็นไหมครับ ซึ่งนะครับปัญหาของคราบน้ำนะครับหรือว่าทำให้สีซีดนะครับก็คือเกิดจากฝุ่นที่มันมาจับตรงนี้ได้นะครับผมพอฝุ่นมาจับตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดสีเนี่ยมันจะหมองเร็วกว่าอายุการใช้งานจริงนะครับจึงทำให้เกิดสภาพนะครับของหนึ่งก็คือ นะฮะสีนะฮะสังเกตนะครับความฉ่ำนะครับ ความฉ่ำของสีรถมันจะหายไปไวมากนะครับถ้าเราไม่ได้เคลือบเอาไว้นะครับหรือว่าไม่ได้ดูแลนะครับ